ค่ะลูก สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนสิคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะคะ มา ยายไหมมากินลาบ ปรับกล้องใหม่กัน มากินลาบค่ะ มากินลาบกับข้าวเหนียว ผัก ตามนี้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มาจ้าพี่น้อง อยู่ดีสบายกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ยัมมี่ ข้าวเหนียว <laughs> มาได้จ้า ผู้ใดที่กินข้าวนำกัน ได้กินข้าวเช้าแล้วยังเนาะ พี่น้องป้องปาย จ้ะ มันจะเอาอะไรคะลูก อ๋อ ปิ๊บๆ เหรอคะ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ หนูจะเอาใหม่เหรอ เอาเปิดยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวยายผสมให้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โอ้ย อยากได้น้ำฮิโรบอย <laughs> ชึบ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เจ โอเค โอเคจ้า โอเค โอเค ไม่หวานมากนะลูกนะ ไม่หวานมากนะคะ ไม่หวานมากนะจ๊ะ โอเค ยายคนให้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชง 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 พอแล้วค่ะลูก จ้า ชงแล้ว ยายปิดให้แล้วนะ เออ อันนี้ค่ะลูก ขอบคุณค่ะก่อนสิคะ จ้า หนูกินข้าวของหนูนะคะ นี่ของหนูนะ โอเค โอเค <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมยุ่งยุ่งยุ่งนำมันนั่น สาวน้อย <laughs> ทำได้เลี้ยงสาวน้อยแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะ เพราะว่าอย่างที่หลายอย่างค่ะพี่น้องจ้ะ ขอโทษขออภัย FC เนาะจ้ะนะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าไปเฮ็ดไอ้เพจอันนี้ใหม่อยู่จ้ะพี่น้อง YouTube เพิ่นปิดของอันนั้นยายไหมเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นไปปิดไอ้การสร้างรายได้น่ะแหม แต่ว่าหาบ่ทันได้เข้านั่นจักเทื่อดอกว่าแต่เพิ่งจะผ่านเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมาโดนแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะผ่าน แล้วยายไหมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปสม่ำเสมอนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตนะคะ เอามือกินข้าวนี่แหละ ค่อยแซ่บ <laughs> หนาวบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องสังอันนั้น ไอ้ประเทศลาวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ประเทศไอ้อเมริกา <laughs> ประเทศไทยเนาะจ้ะนะ ขอให้ทุกๆประเทศพี่น้องเฮาร่วมโลกเนาะจ้ะ ปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ จะไปเที่ยวกันข้างนอกหรือว่า จั่งใดก็ตามเนาะจ้ะ ขอให้พากันดูแลตัวเองเนาะจ้ะพี่น้อง ลาบเจคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าเคยเฮ็ดลง YouTube แล้วเนาะจ้ะ นี่ก็เลยมากินให้เบิ่ง ชวนพี่ชวนน้องมากิน <laughs> มาเลยจ้ะ <laughs> กินข้าวเองทั้งกินทั้งเล่นพี่น้องเอ้ย ใส่ปากสิคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ผักขั้นจอง ฮ้อนในค่ะพี่น้อง ปากเป็นฮ้อนใน ไว้กินน้ำหน่อย
นี่ก็
อร่อยไหมคะ จ้ะ ไม่เอามาใส่ของยายนะคะ หลานน้อยกินเจเป็นบางเวลาเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ากินไข่ ไม่เอามาใส่ของยายนะคะ จ้ะ ไม่เอามาใส่นะคะ จ้า หนูจะเอาอะไรคะเนาะ นี่แตงหนูไง เนี่ย แตงหนูไงคะ อร่อยไหมคะ เผ็ดเหรอ ทำไมหนูเผ็ดล่ะคะ <laughs> ไม่มีพริก เผ็ดตรงไหน ไม่เล่นนมค่ะ ลงไปเอา หนูทำหล่น เดี๋ยวยายเอาให้ เดี๋ยวยายเอาให้หนูเล่นไง เดี๋ยวยายเอาให้นะคะ เดี๋ยวจะทำหล่นอีกนะ อย่าเล่นน้ำสิคะ ทั้งกินทั้งเล่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อิ่มแล้ว หลานน้อยทั้งกินทั้งเล่น <laughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชนแก้ว ปึ้ง <laughs> Cheers.
อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้ เอาข้าวเหรอคะ จ้า เอาข้าวเหรอคะ โอเค
ว้าว
ว้าว อร่อยไหมคะ อร่อยไหม Yummy. So yummy. แมงวันก็ได้